สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกิชออนไทยเรืองนะคะ อยู่ชั้นป สองทับหกค่ะ เลขที่สามสี่ค่ะ วันนี้หนูจะมาทำการทดลองเรื่องผักเปลี่ยนสีค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ทดลองมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง แก้วน้ำ สอง น้ำเปล่า สาม สีผสมอาหาร สี่ ผักกาดขาว ห้า กรรไกร หก ตะเกียบค่ะ เรามาเริ่มการทดลองกันเลยนะคะ อันดับแรกเรามาใส่เราใส่น้ำในแก้วทั้งสามใบค่ะ จากนั้นเราเทสีผสมอาหารกันเลยนะคะ อันแรกใส่สีเขียว อันที่สองใส่สีชมพู อันที่สามใส่สีเขียวและสีชมพูผสมกันนะคะ เทกันเลยค่ะ แก้วที่สองใส่สีชมพูนะคะ แก้วที่สามใส่สีเขียวและสีชมพูผสมกันค่ะ จากนั้นเราจะมาเริ่มคนสีกันเลยนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราจะนำผักกาดขาว ไปแช่ลงในสีที่เราเตรียมไว้นะคะ เราไปแช่ผักเลยนะคะ ตั้งทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ หลังจากที่ทิ้งข้ามคืนมานะคะ ผลการทดลองก็ได้ ผักเปลี่ยนสีค่ะ สีเขียวค่ะ สีม่วงนิดนึง สีแดงค่ะ หรือสีชมพูสด ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย